ใครชอบกินน้ำพริกกะปิกันบ้าง เมนูวันนี้ฟ้าอยากจะขอนำเสนอเมนูข้าวผัดน้ำพริกกะปิปลาทูค่ะ เริ่มต้นเลยเราจะทอดปลาทูกันก่อนหลังจากนั้นเราจะตำพริกกระเทียมนะคะ เราจะนำไข่ลงมาตอกลวนให้พอสุกหลังจากนั้นเติมพริกกระเทียมที่เราตำค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันจนไข่สุก หลังจากนั้นเราจะใส่ข้าวที่เราหุงเตรียมเอาไว้ลงไปนะคะ วันนี้จะทำเยอะนะคะ เลยจะใส่ข้าวหมดหม้อเลย หลังจากนั้นเราจะผัดข้าวกับไข่ให้เข้ากันค่ะ วันนี้ฟ้าได้น้ำพริกกะปิมาค่ะ เป็นน้ำพริกกะปิร้านประจำที่ชอบกินนะคะ เราจะใส่ลงไป จะใส่ลงไปก่อนประมาณสองช้อนเล็กๆนะคะ เพื่อจะได้ชิมว่าเข้ากับข้าวหรือยัง หลังจากนั้นเราจะเติมน้ำปลาแล้วก็ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยค่ะ ลองชิมรสชาติตามชอบนะคะ ใครชอบรสชาติแบบไหนกันบ้าง ก็จะมีเติมน้ำพริกกะปิลงไปอีกเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าตอนแรกใส่น้อยมากเกินไป ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นจะเติมน้ำตาลทรายนะคะ ลงไป ผัดทุกอย่างให้เข้ากันหลังจากนั้นฟ้าจะเติมปลาทูที่ทอดเอาไว้ลงไปนะคะ จะใช้ปลายตะหลิวนะคะ ยียีเนื้อปลาทูให้แตกออกจากกันค่ะ เพื่อที่จะได้ทั่วถึง หลังจากนั้นนะคะ จะผัดต่ออีกเล็กน้อย แล้วจะเติมชะอมที่เราเด็ดเอาไว้ลงไป ตอนใส่ชะอมนี่บอกเลยค่ะว่ากลิ่นหอมมากๆเลย และนี่ก็คือเมนูข้าวผัดน้ำพริกกะปิปลาทูค่ะ